เรามีข่าวดีที่เรากำลังจะแจ้งให้กับพี่ๆทราบ แล้วก็คนที่อยากแจ้งเนี่ยก็คือเป็นตัวของประธานเองเลยนะฮะประธานใหญ่ของเรานะครับก็คือส่วนของพี่ก้องนะครับที่ตอนนี้เนี่ยพี่ก้องเนี่ยได้มีโอกาส นะครับได้ทำงานมาตลอดสามปีที่ผ่านมาเนี่ยก็เริ่มที่จะเราเริ่มที่จะมีความเป็นไปได้ในการที่จะสร้างให้บริษัทอินดีมเนี่ยแข็งแกร่งได้เร็วขึ้นกว่าที่พวกเราคาดคิดหรือเร็วกว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะปกติแล้วเนี่ยในธุรกิจทั่วไปนะครับในธุรกิจโดยเฉพาะธุรกิจแบบแบบของประเภทเดียวกับเราเนี่ยนะครับก็จะต้องใช้เวลาประมาณสักห้าปีถึงสิบปีเป็นอย่างต่ำนะครับห้าปีถึงสิบปีเป็นอย่างต่ำน้อยบริษัทมากๆหรือแทบจะไม่มีเลยเนี่ยนะครับ ใช้เวลาห้าปีในการที่ว่าห้าปีคือแค่ทำให้บริษัทเนี่ย แข็งแรง แล้วอีกห้าปีทำให้มั่นคงแต่เราจะข้ามขั้นคือเราห้าปีแล้วเราจะทำให้บริษัทเราเนี่ยมีความมั่นคงที่เรียกได้ว่าเป็นมาตรฐานระดับประเทศแล้วก็ระดับภูมิภาคของในในทวีปนะฮะแล้วก็จะสามารถที่จะส่งต่อความมั่นคงเหล่านี้เนี่ยนะครับให้พี่ๆเนี่ยไปทำงานกันได้ง่ายขึ้นนะครับมีผลประโยชน์ที่ดีขึ้นเดี๋ยวรอรอดูจากพี่ก้องได้เลยนะฮะตอนนี้พี่ก้องเข้ามาในในไลฟ์ได้เลยนะครับผม
สวัสดีครับ
ครับผมขอขออนุญาตพี่ๆในการที่จะเป็นเป็นการสื่อสารตรงจากพี่ก้องเลยนะครับที่จะอธิบายเรื่องราวต่างๆที่จะเกิดขึ้นกับอินดีมภายในเวลาสักประมาณสามปีถึงสี่ปีข้างหน้าเลยทีเดียวเราเรียกว่าเราวาง แผนงานวางเขาเรียกว่าวางโรดแมพนะฮะที่จะทำให้พี่ๆเนี่ยเหมือนทำให้บริษัทมั่นคงทำให้พี่ๆทำงานง่ายขึ้นแล้วก็ทำให้พี่ๆได้รับผลประโยชน์และความมั่นคงในชีวิตที่ดีขึ้นนะครับก็เรียกว่าทำอินดีมเนี่ยก็เรียกว่ามีมี กระเป๋าเงินเพิ่มขึ้นอีกหลายกระเป๋าเลยทีเดียวนะครับก็พี่พี่ก้องครับขออนุญาตครับพี่ครับเชิญเลยครับพี่
ได้ยินไหมเอ่ยสวัสดีทุกท่านนะครับได้ยินไหมครับ สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีทุกคนนะครับได้ยินเสียงใช่ไหม
ได้ยินครับพี่
อ๋อโหมากันเยอะแยะเลยนะครับสวัสดีคุณโอมนะครับสวัสดีสมาชิกอินดีทุกคนนะครับถ้าได้ยินเสียงก็คุณโอมเวลาผมกี่นาทีครับ
เต็มที่ครับพี่
ก็คงรบกวนเวลาของพี่น้องอินดีไม่มากนะครับก็ก่อนอื่นนะครับก่อนอื่นเลยผมก็ต้องขออนุญาตขอโทษทุกๆคนขอโทษจริงๆจากใจนะครับแล้วก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับ สิ่งหนึ่งที่ต้องขอโทษก็คือว่าตอนนี้ครับ ผมขออนุญาตพูดเรื่อง LPF คือผมต้องขออนุญาตต่อ LPF ออกไปที่เป็นโอกาสให้กับพี่น้องสมาชิกทุกคนนะครับและก็ต้องขอขอบคุณสมาชิกทุกคนนะล่วงหน้าคือทำให้เราเดินทางมาถึงวันนี้นะครับก่อนอื่นนะฮะก็ต้องขอบอกว่าที่ต้องขอโทษและนำ LPF กลับมาเนี่ย แล้วก็เป็นการเปลี่ยนหลายท่านอาจจะบอกว่าเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะครับ เพราะว่าตอนนี้เราใช้คำว่าอยู่ในสถานการณ์ที่เป็นวิกฤตแต่วิกฤตเนี่ยมันก็เป็นโอกาสและเป็นโอกาสของอินดีพวกเรานะครับก็มีผู้ใหญ่หลายคนบอกว่าถ้าตอนเนี้ยทำอะไรที่ดีทำช่วยเหลือใครได้ช่วยนั่นหมายความว่าเรามี LPF ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยนั่นหมายความว่ามีคำถามว่าเราจะเลิกมันทำไม ทำไมเราไม่เอาสิ่งนี้ไปให้โอกาสกับคนที่จะทำงานอันนี้คือเรื่องราวของวันนี้นะครับแล้วผมก็ต้องขอโทษแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ให้โอกาสผม ได้ขอโทษแล้วก็หวังว่าทุกคนจะเข้าใจนะครับเพราะตอนนี้สถานการณ์เนี่ยผมต้องขอบอกว่าทุกยี่สิบสี่ชั่วโมงสี่สิบแปดชั่วโมงเจ็ดสิบสองชั่วโมงเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปทุกวันนะฮะผมพี่โจ้คุณตรงคุณโอมเนี่ยคุยโทรศัพท์ประชุมโทรศัพท์กันทุกคืนถึงเที่ยงคืนตีหนึ่งทุกคืนนะครับเมื่อคืนก็เสร็จประมาณตอนตีหนึ่งนะครับก็ต้องขอโทษทุกคนอีกครั้งที่ผมต้องขอนำ LPF กลับมาใหม่แต่กลับมาทำไมและมีเหตุผลอะไรเพราะว่าตอนเนี้ย สิ่งที่มันเป็นวิกฤตเนี่ยมันก็เป็นโอกาสของเรา โอกาสก็คือว่าอินดีมเติบโต อินดีมสามารถที่จะส่งมอบ เอ่อโอกาสสามารถที่จะส่งมอบอาชีพทางรอดให้ใครหลายๆคนเพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยผมมีการได้คุยแผนของการนำอินดีมเนี่ยเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์ตามที่เราคุยตามสัญญาเอาไว้ให้กับพี่น้องอินดีมนะครับปีนี้คือปีสองพันยี่สิบเอ็ดครับเรามีเวลาคือสองหนึ่ง สองสอง สองสามและตามแผนที่ผมคุยกับผู้ที่เตรียมเรื่องนี้ให้กับเรานะครับคิดว่าอินดีมจะเข้าตลาดในปีสองพันยี่สิบสี่นะครับสถานการณ์ตอนนี้ก็คือว่าในวิกฤตที่ปรับทุกอย่างจะมีโอกาส โอกาสของเราเนี่ยเรามีเวลาสองหนึ่งอีกประมาณห้าเดือนปีสองสองปีสองสามนั่นหมายความว่าห้าบวกสิบสองบวกสิบสอง ยี่สิบเก้าเดือนต่อจากนี้เราจะเตรียมตัวเข้าตลาดหลักทรัพย์และหมายความว่าจะเข้าตลาดหลักทรัพย์เนี่ยมันต้องทำอะไร มันต้องนำสิ่งที่ดีอยู่แล้วของเราก็คือ LPF เนี่ยมาทำให้มันเป็นประโยชน์ต่อคนมากที่สุดนั่นหมายความว่านับง่ายๆนะครับจากวันนี้ไปนะฮะทุกคนกดขึ้นที่เลขให้ดีนะครับกดขึ้นเลขให้ดีเลยนะครับปีสองหนึ่ง สองสอง สองสามเนี่ย ถ้าเรามีทั้งหมด สี่หมื่นหนึ่งพันหกร้อย LPF เนี่ยนั่นหมายความว่าเราจะมียอดขายทั้งหมด หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ล้าน เพียงพอที่จะเข้าตลาดหลักทรัพย์และทำให้ทุกคนเนี่ยได้สิทธิประโยชน์ร่วมกันอย่างมากมายอันที่หนึ่งนะฮะ ผมต้องถามว่าหลายๆคนอาจจะบอกว่าแล้วมันดี ต่อสมาชิกอินดีมยังไงณตอนนี้นะฮะผมก็มีโอกาสได้คุยกับคุณโอมแล้วคุณโอมก็มีโอกาสได้คุยผู้นำหลายๆคนผมมีโอกาสได้คุยหลายๆคนด้วยเช่นกันนั่นหมายความว่าสถานการณ์ตอนเนี้ยนั่นหมายความว่าการนำ LPF เนี่ยออกไปแล้วนำไปนำเสนอต่อคนที่คิดว่าอยากจะมีอาชีพอยากจะมีธุรกิจเนี่ยนั่นหมายความว่ามันดีกว่า ดีกว่าตรงไหนดีกว่าอันที่หนึ่งเราให้หุ้นแล้วมีส่วนที่จะเป็นร่วมหุ้นกับพวกเราได้อันที่สองเนี่ยเวลาที่เรามีเนี่ย เราสามารถที่จะ ปิดใช้คำว่า ทำงานใหญ่ ง่ายกว่างานเล็ก นั่นหมายความว่าตอนนี้ ผมใช้คำว่าเป็น roadmap to ไอ พี โอ นะครับของเดิมเนี่ยอาจจะพูดว่าเรากำลังจะเราตั้งเป้าจะเข้าตลาดแต่ตอนนี้เราใช้คำว่าเรากำลังเดินทางเข้าสู่ตลาดนับถอยหลังสู่ ไอ พี โอ ตลาดหลักทรัพย์นะครับอีกยี่สิบเก้าเดือนนั่นหมายความว่าเราต้องการทั้งหมดเป็น LPF นะฮะ สี่หมื่นหนึ่งพันหกร้อย LPF นะฮะปีนี้ต้องการ สี่พัน ปีหน้าต้องการ หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อย ปีสองสามต้องการ สองหมื่นห้าพัน ถามว่ายากไหม มันก็ยาก แต่ถามว่าเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้ครับแล้วมันดีต่อพวกเรายังไงอันที่หนึ่งนะฮะนั่นหมายความว่า LPF เนี่ยสามารถทำให้ทุกคนสามารถนำไปเชิญชวนคนได้สามารถทำให้ทุกคนเป็นส่วนหนึ่งกับอินดีมได้อินดีมเป็นบริษัทที่มั่นคงและมีระบบตรวจสอบที่พร้อมจะเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์อันที่หนึ่งนะครับ อันที่สองเนี่ยด้วยระบบที่พี่โจ้กำลังทำผมเชื่อว่าตลอดเวลาที่พูดมาหลายคนก็มีคำถามว่าแล้ว การที่ให้มาเป็นส่วนส่วนร่วมกับอินดีมเป็นหุ้นจะเป็นยังไงตอนนี้เรากำลังทำทำหน้าตาที่สามารถเข้าไปเช็คว่าแต่ละคนมีหุ้นเท่าไหร่ได้ อันที่สามนะครับผมว่าอันเนี้ยคงเป็นสิ่งที่อยู่ในใจของพวกเรานะฮะ ในการทำธุรกิจเครือข่ายแบบนี้ก็คือว่าบริษัทที่เราอยู่เนี่ยจะมั่นคงขนาดไหน จะเป็นที่พึ่งให้กับพวกเราจะสามารถดูแลพวกเราได้เพียงใด การที่บริษัทบริษัทหนึ่งสามารถจดทะเบียนตลาดหลักทรัพย์ได้เนี่ย มันจะบอกได้ว่าพวกเราจะมั่นคง เราจะไม่ปิดตัวไปง่ายๆเราจะคงอยู่เคียงข้างพวกเราเคียงข้าง เอส เอ็ม อี เคียงข้าง โอท็อป ตลอดไปนั่นหมายความว่ามันจะเป็นระบบ standard ซึ่งสู่ global standard นั่นหมายความว่าเป็น standard มาตรฐานระดับโลกนะฮะนั่นหมายความว่าการที่บริษัทบริษัทหนึ่งเนี่ยในประเทศที่มีสามล้านบริษัทเนี่ย เอส เอ็ม อี จดทะเบียน เจ็ดแสน บริษัทแต่มีไม่ถึงพันบริษัทที่สามารถจดทะเบียนตลาดหลักทรัพย์ได้เราจะเป็นหนึ่งในนั้นนั่นหมายความว่าเราจะเป็นบริษัทที่มั่นคงแล้วมั่นคงมันดียังไงมั่นคงก็คือว่าทำให้บริษัทอินดีของเราน่าเชื่อถือ พวกเราสามารถไปหาสมาชิกได้อย่างง่ายขึ้นทั้งในระดับประเทศและระดับนานาชาตินะครับถ้าระดับประเทศเนี่ยเราพูดกันตอนนี้เราเชื่อว่าพูดไปที่ไหนทุกคนน่าจะรู้จักอินดีมแต่ถ้าไประดับต่างประเทศตอนนี้ที่ทีมงานเราหลายๆคนนะฮะไปที่กัมพูชาไปที่ลาวไปที่ในยุโรปนะครับนั่นหมายความว่าถ้าเขาเช็คมาว่าบริษัทของเราเนี่ยจดทะเบียนอยู่ในตลาดหลักทรัพย์หรือ ไอ พี โอ เป็น หนึ่งพัน บริษัทในท่ามกลางหลายแสนหลายล้านบริษัทเราจะเป็นบริษัทที่น่าเชื่อถือมากๆนะครับ สายงานต่างประเทศก็ทำได้นั่นหมายความว่าพอบริษัทของเราน่าเชื่อถือมั่นคงสามารถระดมทุนเราก็สามารถที่จะมีตลาดที่ดีมีการตลาดที่ดีได้และสำคัญที่สุดก็คือว่า LPF เนี่ยจะเป็นเหมือนที่เราสัญญานะครับเราสัญญาว่าผมจะให้หุ้นทุกๆคนอินดีมจะให้ หุ้นทุกๆคนเพื่ออะไรเพื่อที่จะเป็นส่วนหนึ่งฮะที่เราสามารถพูดได้เต็มปากว่าเราเป็นส่วนหนึ่งของกันและกันเราจับมือกันมั่นยิ่งขึ้นนั่นหมายความว่าผมก็เชื่อว่าทุกคนเวลาออกไปทำงานเนี่ยเวลาเอา แอล พี เอฟ ไปขายซึ่งมันเป็นสิ่งที่ดีมากเนี่ยมันสามารถที่จะปิดสมาชิกใหม่ของอินดีพวกเราได้อย่างดีขึ้นและง่ายขึ้นและอย่างน้อยก็คือว่าถ้าเรามีของที่ดีอยู่เราก็ควรจะนำของที่ดีนั้นไปเป็นโอกาสให้กับคนอื่นนะครับนี่คือสิ่งที่ผม อยากจะสื่อสารในวันนี้นะครับก็อยากจะสื่อสารว่าผมขอโทษทุกคนจริงๆที่ตอนนี้ใช้ระบบบริหารแบบท่ามกลางวิกฤตโควิดนะครับเพราะนั่นหมายความว่าทุกๆอย่างมันเปลี่ยนไปตลอดเวลาแต่ว่าการเปลี่ยนครั้งนี้เกิดขึ้นจากการคิดอย่างถี่ถ้วนแล้วว่าผมต้องขอโทษที่ผมต้อง นำ แอล พี เอฟ กลับมาแล้วก็ต้องขอขอบคุณที่ทำให้เรามีวันนี้ฮะ ยี่สิบเก้า เดือนต่อจากนี้ Roadmap สู่ ไอ พี โอ มันไม่ชัดเท่านี้แล้วตอนนี้ผมคุยกับเจ้าหน้าที่ทุกๆคน ปี สองหนึ่ง สองสอง สองสาม สองสี่ จะเป็นปีที่พวกเราจับมือกันไปเคาะระฆังกัน และมันไม่ได้เคาะระฆังในฐานะที่เป็นสมาชิก หรือในฐานะที่เป็น downline upline หรือคนร่วมงานกันแต่เราจะไปเคาะในฐานะเราเป็นหุ้นส่วนกันและกันนะฮะอันนี้คือสิ่งที่พวกเราตั้งใจอยากจะทำจริงๆครับเพราะฉะนั้นถามว่าพวกเรา ผมขอ สี่หมื่นหนึ่งพันหกร้อย แอล พี เอฟ ปีนี้ผมขอ สี่พัน ปีหน้าผมขอ หนึ่งหมื่นสองพัน ปี สองสาม ผมขอ สองหมื่นห้าพัน เป็นไปได้ไหมผมเชื่อว่าเป็นไปได้ เพราะแต่ละเดือนมันแค่ เดือนนี้ปีนี้นะฮะเจ็ดร้อยหกสิบต่อเดือน วันละยี่สิบห้า แอล พี เอฟ เป็นไปได้ไหมผมว่าสมาชิกหลายๆคน อาทิตย์เดียวก็ปิดได้ยี่สิบห้า แอล พี เอฟ ครับผมก็ฝากประมาณนี้ครับพี่โอมครับ
ครับผมก็ กล่าวขอบพระคุณพี่ก้องมากๆนะฮะ นะครับก็ เป็นยังไงกันบ้างนะครับพี่ๆครับเดี๋ยวผมขออนุญาตย้ำอีกทีนึงนะครับว่า แอล พี เอฟ กลับมาแล้วนะฮะ แอล พี เอฟ แต่ว่าเรามีความจำเป็นที่จะต้องเอากลับมาด้วยด้วยหลากหลายเหตุผลนะฮะก็คือเป็นเหตุผลของว่ามีผู้ใหญ่หลายท่านที่เป็นที่ปรึกษาเรานะครับในการที่จะพาเราเข้าไปสู่ตลาดหลักทรัพย์เนี่ยนะครับเขาเรียกว่าเป็น roadmap to ไอ พี โอ เรากำลังเดินทางมาอยู่ในทิศทางนั้นเขาก็เลยบอกว่า แอล พี เอฟ เป็นเรื่องที่ดีนะควรจะต้องนำกลับมาลุยอีกรอบนึงนะครับทีนี้เนี่ย ว่าตัว แอล พี เอฟ นะฮะ จะมีราคาเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวดูเหตุผลกันก่อนนะครับเหตุผลในเรื่องของว่าเราจะสามารถใช้ตัว แอล พี เอฟ เนี่ยในการสร้างรายได้ได้ช่วยคนได้นะครับแล้วก็มันจะเป็นอาวุธหลักที่จะนำพาเราเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์ได้เขาก็เลยอยากจะให้เราเอากลับเข้ามาและที่สำคัญที่สุดคือเนื่องจากว่า แอล พี เอฟ เนี่ยเป็นอาวุธหลักของ อินดีม แล้วเนี่ย ที่สำคัญคือเป็นอาวุธหลักของพี่ๆแล้วก็เป็นผลประโยชน์ที่พี่ๆจะได้รับด้วยในอนาคตนะครับในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับดูกันแล้วถ้าเกิดเอาเจาะลงไปก็คือว่าน่าจะช่วงประมาณสักหกเดือนแรกเนี่ยจะเป็นช่วงเวลาที่เรากำลังวิ่งเข้าสู่ตลาดเลยทีเดียวนะฮะนี่ตามข้อมูลที่ได้รับมานะครับทีนี้เนี่ยพี่ๆลองดูครับลองดูนะฮะว่ามันไม่ใช่ว่าต้องเฉลี่ยแบบว่า สี่หมื่นหนึ่งพันหกร้อย แอล พี เอฟ มาเลยทุกๆเดือนนะครับแต่มันจะต้องไล่ step ไปเรื่อยๆนะครับโดยที่ปีนี้เนี่ยเราควรจะต้องทำอีกประมาณสัก สี่พัน แอล พี เอฟ หรือเดือนหนึ่งประมาณ เจ็ดร้อย กว่า แปดร้อย แอล พี เอฟ นะครับซึ่งผมว่ามันก็อยู่ในอยู่ใน rate ที่พี่ๆทำกันอยู่แล้วนะครับอยู่ใน rate ที่พี่ทำกันอยู่แล้วในทุกๆเดือนนะครับแล้วก็แล้วที่สำคัญที่สุดคือเรากำลังเติบโตด้วยนะครับในหลายๆทีมนะครับในหลายๆทีมกำลังเติบโตในทุกๆทีมเลยดีกว่ากำลังเติบโตเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ผมมั่นใจว่าจะมีโอกาสมากขึ้นไปกว่า เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย แอล พี เอฟ ต่อเดือนอยู่แล้วนะครับปีนี้ต้องการ สี่พัน เฉลี่ยออกมาคือประมาณ เจ็ดร้อย กว่า แปดร้อย แอล พี เอฟ นะครับปีหน้าเราต้องการ หนึ่งหมื่นสองพัน แอล พี เอฟ ครับเฉลี่ยออกมาแล้วก็คือเดือนละ หนึ่งพันยี่สิบห้า แอล พี เอฟ เท่านั้นเอง นะครับเพราะนั้นแล้วเนี่ยปีหน้าแล้วปีนี้เราวางรากฐานของการระบบรักษาพัฒนาส่งต่อแล้วเนี่ยนะครับทำให้เราสามารถส่งต่อ แอล พี เอฟ ในปีหน้าออกไปได้อีกนะครับได้ได้ง่ายขึ้นนะตลาดเราก็จะใหญ่ขึ้นเดี๋ยวเราจะมี point ออกมานะครับของพี่โจที่จะมี point เพื่อที่จะทำให้พี่ๆที่อยู่ต่างประเทศทำงานง่ายขึ้นก็จะมีตลาดต่างประเทศเข้ามาได้อีกนะครับเราจะเปิดกัมพูชานะครับใครที่ยังไม่มีทีมงานกัมพูชาก็รีบลองดูว่า รีบๆขยายออกไปตรงตรงส่วนของประเทศนั้นเนี่ยนะครับพอเราเปิดขึ้นมาเป็นเรื่องเป็นราวแล้วเนี่ยผมได้ข่าวว่าก็มี สมาชิกกัมพูชาหลายท่านนะครับที่กำลังจะสมัครเข้ามานะครับว่าว่าที่สมาชิกกำลังจะสมัครเข้ามาอีกหลากหลายคนทีเดียวนะฮะเรียกว่าวางวางรากฐานวางวางเบสิกไว้เรียบร้อยและพื้นฐานไว้เรียบร้อยนะครับเราก็จะเปิดช่วงประมาณเดือนตุลาคมนะครับตอนนี้ในส่วนของทางทีมงานสตาฟหลังบ้านแล้วก็พี่โจกำลังเร่งมากๆเลยในการที่จะทำตรงนี้ให้มันเกิดขึ้นตามสัญญาของเรานะครับทีนี้ปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยนะครับเราจะต้องการ หนึ่งหมื่นสองพัน แอล พี เอฟ เฉลี่ยออกมาแล้วแค่เดือนละพันพันนิดๆครับพันยี่สิบกว่า แอล พี เอฟ เท่านั้นเองนะครับส่วนกระทั่งในปี สองพันยี่สิบสาม นะครับเราต้องการอีกประมาณเท่าไหร่นะ สองหมื่นห้าพัน แอล พี เอฟ นะครับหารออกมา สิบสอง ก็คือเดือนละ สองพันแปดสิบ แปดสิบสาม แอล พี เอฟ นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดดูเอาเลข สองพัน มาเทียบจากตอนนี้เนี่ยเฮ้ยมันอาจจะเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างค่อนข้างสูงอยู่แต่ว่าพี่ๆครับเรามีเวลาอีกหนึ่งปีในการสร้างฐานสร้างรากฐานทีมงานของเราเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดมันไม่เติบโตขึ้นก็เป็นไปไม่ได้แล้วล่ะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดือนละ สองพัน แอล พี เอฟ ในปี ส พันยี่สิบสาม ผมมั่นใจนะครับโดยเฉลี่ยนะโดยเฉลี่ยเพราะฉะนั้นผมมั่นใจว่ามีสิทธิ์ที่จะทำได้เผลอๆช่วงปลายปีมันจะไม่ได้ สองพัน ช่วงแรกๆมันอาจจะเป็นพันกว่าพันกว่าพันสี่พันห้าพันสามพันสี่พันห้าแต่ช่วงปลายมันจะเป็น สองพัน กว่ามันแต่ว่าพอถัวเฉลี่ยออกมาแล้วผมมั่นใจมากถ้าเกิดว่าเราเริ่มร่วมแรงร่วมใจกันตั้งแต่ตอนนี้ซึ่งทางผมก็ไม่ใช่แค่บอกเป้าออกไปบอกเป้าเป้าแล้วบอกรถแบบออกไปแล้วแล้วจะนั่งนิ่งนอนใจอยู่แล้วนะครับพวกเราจะต้องหาโปรโมชั่นหาอะไรทุกๆอย่างนะครับพยายามสนับสนุนพวกพี่ๆให้ได้ <coughs> โทษขอโทษนะครับให้ได้มากที่สุดเพื่อที่จะเดินทาง ไปสู่ไปสู่จุดมุ่งหมายที่พวกเราจะจะไปด้วยกันแล้วผมมั่นใจนะครับแล้วก็เราก็น่าจะเป็นบริษัทไม่กี่บริษัทที่เมื่อเข้าตลาดหลักทรัพย์เราอ่ะจะต้องมีการดูแลผลประโยชน์ที่เป็นอย่างดีให้กับพี่ๆได้รับผลประโยชน์ที่ที่คุ้มค่านะครับกับอีกกับการแค่เอา แอล พี เอฟ ออกไปทำงานผมว่าก็มีสิทธิ์ที่จะมีมีประโยชน์มีได้รับเงินได้รับรายได้จากแผนการตลาดเนี่ยแค่แผนการตลาดก็รับกันไม่หวาดไม่ไหวแล้ว แต่ในเรื่องอื่นๆพวกผมสัญญาว่าพวกผมเนี่ยจะดูแลให้เป็นเป็นอย่างให้ดีที่สุด เท่าที่พวกเราจะทำได้นะครับแล้วก็เนื่องจากเราเป็น partner กันแล้วเนี่ยเราก็เป็นหุ้นส่วนกันในระยะยาวไปเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวเราก็จะค่อยๆหาวิธีซึ่งตรงนี้ก็เป็นเป็นหน้าที่ของพวกเราทั้ง สี่ห้า คนนี่แหละที่จะทำมันออกมาให้ดีที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้นะฮะราคา แอล พี เอฟ ตอนนี้เราจะเป็นราคาที่ สามหมื่นเก้าพัน บาทเนี่ยไม่ได้เนื่องจากว่าเดือนที่แล้วเราบอกแล้วว่าเราจะปิดไปที่ สามหมื่นเก้าพัน ก็ต้องตามสัญญาครับจะจะต้องเราเราเรารู้สึกว่าเราเอากลับมาเนี่ยเราก็ต้องให้ให้เกียรติคนที่เข้ามาก่อนด้วยถูกไหมครับเพราะฉะนั้นแล้ว แอล พี เอฟ ในเดือนนี้ครับจะมีราคาที่ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ นะก็จะเพิ่มเงินขึ้นมาอีกประมาณ หนึ่งพัน บาทนะครับก็จะได้สินค้าไปตามนั้นนะฮะแล้วก็จะได้ผลประโยชน์ก็คือ จะมีค่าแนะนำ หกพัน บาท นะครับจะมีแต้มทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อย P อ่า หนึ่งพันห้าร้อย point นะครับแล้วก็จะได้ ห้าพัน พี วี ในการอ่าคิด cycle นะครับแล้วก็ได้รับหุ้น นะครับแล้วก็ได้รับหุ้น สองร้อย หุ้นนะครับเหมือน แอล พี เอฟ ทั่วไป ส่วนในส่วนในเรื่องของ เอส พี เอฟ ยังมีอยู่ไหมยังมีอยู่เหมือนเดิมนะครับแพ็คพิเศษ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ยังมีเหมือนเดิมไหมมีเหมือนเดิมนะครับเพียงแต่ว่าเดี๋ยวเงื่อนไขเดี๋ยวผมจะขออนุญาตออกมาไลฟ์สรุปให้อีกทีนึงในวันพรุ่งนี้พร้อมกับโปรโมชั่นอีกทีนึงเลยทีเดียวนะครับก็จะสรุปโปรโมชั่นแล้วก็เงื่อนไขของตัวแพ็คพิเศษหรือว่าแพ็ค เอส พี เอฟ ต่างๆในวันพรุ่งนี้แต่วันนี้เนี่ยประกาศอย่างเป็นทางการนะครับก็คือเดี๋ยวเราจะมีแพ็ค แอล พี เอฟ นะครับที่จะขึ้นขึ้นขายน่าจะภายในวันสองวันนี้แหละนะครับก็คือเดี๋ยวจะขึ้นขายนะครับแล้วก็ราคา สามหมื่นเก้าพัน เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ได้ตามนั้นได้เหมือนเดิมทุกๆอย่างเลยนะครับนะส่วนสิทธิ์ในการที่จะเข้าเรียนนะครับ ก็จะมีมีเหมือนกันเหมือนเดิมเลยนะครับ ก็ เอส พี เอฟ ผมขออนุญาตพาให้เขาเข้าไปด้วยเพราะเขาเขาได้รับหุ้นด้วยนะครับ แล้วก็ทีนี้เนี่ยใครจะมาเป็นคนสอนในในในเดือนนี้นะฮะก็จะเป็นใครไปไม่ได้ครับ เพราะตอนนี้พี่พี่ก้องเนี่ยออกไปเรียนรู้นะครับ ไปเรียนวิชามาเยอะมาก แล้วความรู้ของพี่ก้องนี่เรียกว่าขยายตัวออกไปเยอะมากเลย แล้วก็มีเรื่องราวที่อยากจะแชร์ให้กับพี่ๆฟังเนี่ยหลายเรื่องมากๆ เอาเป็นว่าเริ่มต้นจากเรื่องแรกก่อนเลยแล้วกันนะครับ ก็จะเริ่มต้นน่าจะเป็นวันเสาร์หน้าใช่ไหมฮะ ไปไหนแล้วเนี่ย
ใช่ครับ
ใช่ปะพี่
ใช่ครับเสาร์หน้าครับ
<laughs> ใช่ครับ เสาร์หน้า เสาร์หน้าครับ
เสาร์เสาร์ที่สิบสี่
เสาร์ เสาร์ที่สิบสี่
สิงหาคม
สิงหา เสาร์ที่สิบสี่สิงหาคมครับนะครับ เดี๋ยวติดตามทางเพจของบริษัทอินดีมอีกทีนึงนะ เสาร์ที่สิบสี่สิงหาคมก็จะเป็นคนที่มา train พี่ๆในรอบนี้ คนแรกก็คือเป็นที่ผ่านมานะก็จะมีผู้กองเบนซ์ไปแล้วนะฮะ มีครูเงาะไปแล้วนะครับ สองท่านเนาะใช่ไหมท่านที่สามเนี่ยนะครับก็จะเป็นในส่วนของทางพี่ก้องนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวผมเดี๋ยวพวกเราก็จะติดต่อ คนที่เป็น coaching ดีๆอีกหลายๆคนเข้ามานะครับ ส่วนอัปเดตอีกเรื่องหนึ่งนะครับ เรากำลังจะมีการสอนออนไลน์นะครับ สอนพี่ๆสมาชิกทุกคนเลยนะครับ ในการทำธุรกิจผ่านออนไลน์นะครับ ว่าเราจะมีอาการอาจจะมีเป็นคอร์สเบื้องต้น อาจจะมีเป็นการตกแต่งภาพ อาจจะมีเป็นคอร์สยิง ad อะไรอย่างนี้นะฮะ เรากำลัง set up กันขึ้นมาใช้เวลาน่าจะไม่เกินภายในเดือนนี้เราจะเริ่มต้นแล้วนะครับ น่าจะได้ได้เริ่มต้นกันแล้วนะฮะ ก็จะขออนุญาตที่จะพูดคุยกับโค้ชที่ทำการสอนให้ให้ลงตัวนิดนึงนะครับ ซึ่งโค้ชเนี่ยก็เราดูไว้ว่าจะเป็นโค้ชที่เหมาะกับอินดีมากๆเลยนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูหน้าตาโค้ชกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับส่วนภายในวันนี้เนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ย พี่ก้องมีอะไรที่อยากจะฝากกับพี่ๆชาวอินดีมอีกไหมฮะ พี่ๆสมาชิกอินดีมครับ แล้วก็คนที่อาจจะกำลังเล็งเล็งอินดีมอยู่ แล้วก็กำลังจะเข้ามาร่วมงานกับเราครับผม
ต้องขอบคุณอีกครั้งนะฮะที่จะทำให้ ยี่สิบเก้า เดือนต่อจากนี้ไปของเราเป็น ยี่สิบเก้า เดือนที่จะมีความหมายมากๆสิ่งหนึ่งที่ต้อง บอกทุกคนจริงว่าเหตุผลที่เราจะนำอินดีมเข้าสู่ ไอ พี โอ หรือตลาดหลักทรัพย์เนี่ยเหตุผลเดียวคือว่ามันทำให้เรามั่นคงขึ้น ทุกคนภูมิใจขึ้นทุกคนมีโอกาสในชีวิตและธุรกิจมากยิ่งขึ้นอันนี้คือสิ่งสำคัญที่เราจะทำด้วยกันก็อยากจะฝากทุกคนเอาไว้ว่านี่คือความท้าทายของพวกเราแต่ผมเชื่อว่าพลังของทีมทุกๆคนเนี่ยสามารถทำได้อย่างแน่นอนก็ต้องบอกนะฮะว่า ขออนุญาตบอกทุกคนว่าในเดือนที่ผ่านมาเนี่ยยอดของเราเติบโตขึ้น สี่ สิบเปอร์เซ็นต์ ในสถานการณ์เช่นนี้นั่นหมายความว่าโอกาสยังรอพวกเราอยู่ทุกคนแล้วก็ฝากไว้ใน ยี่สิบเก้า เดือนต่อจากนี้และในทุกๆเดือนผมจะมาอัปเดตให้ฟังนะครับว่าเราทำสำเร็จกันมากน้อยเพียงใดนะครับก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะฮะแล้วก็ต้องขอบคุณอีกครั้งฮะที่ทำให้อินดีมเติบโตในทุกวันในทุกๆเดือนนะแล้วเราจะเติบโตด้วยกันตลอดไปแล้วเราจะไม่เพียงแค่เพื่อนร่วมงานแต่เราจะเป็นหุ้นส่วนทั้งธุรกิจแล้วก็ชีวิตซึ่งกันและกันนะครับก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆครับ
ครับผมก็วันนี้กราบขอบพระคุณพี่ก้องมากๆนะครับพี่ๆครับสุดท้ายนี้นะครับก็เรา ยี่สิบเก้า เดือนเนี่ยเราไม่สามารถที่จะไปทำเอา สิบสอง เดือนสุดท้ายได้เพราะว่าเขาจะต้องดูเราเป็นรายปีไปนะครับสำหรับพี่ๆที่ถามเข้ามาว่าถ้าเกิดเราครบกำหนด สี่หมื่น กว่าแพ็คก่อนก่อนคนอื่นเขาก่อนก่อนกำหนดล่ะจะทำยังไงก็ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีสำหรับรายได้ของพี่ๆแต่ว่าเราจะต้องทำรายปีเนี่ยตามที่กำหนดเลยนะครับบอกตัวเลขกันชัดเจนนะฮะปีนี้เหลือ
อันนี้ก็บอกตัวเลขกันชัด
สี่พัน ปีหน้า หนึ่งหมื่นสองพัน ปีต่อไป สองหมื่นห้าพัน แพ็ค LPF นะครับอันนี้ยังไม่รวมแพ็คอื่นถ้ามีแพ็คอื่นมันก็อาจจะตัดทอนกันไปนะครับก็ตามแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำงานคือเรียกว่าเราก็เหมือนเป็นการเติบโตไปพร้อมกับจำนวนของจำนวนแพ็ค LPF ของเราที่จะต้องทำเพิ่มมันก็เป็นการเติบโตแบบทวีคูณอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติที่เราจะต้องทำกันถ้าเกิดว่าเราอยากเติบโตแล้วก็จะมี รายได้แล้วก็องค์กรที่มั่นคงแล้วก็สร้าง passive income ที่พี่ๆสมควรที่จะได้หรือคู่ควรกับมันนะครับวันนี้ก็กราบขอบพระคุณพี่ๆมากๆนะครับลุยกันให้เต็มที่รักษาสุขภาพให้อย่างดีที่สุดนะฮะอย่างดีที่สุดเลยนะครับดูแลสุขภาพกันด้วยนะฮะการ์ดจะตกเด็ดขาดนะครับผมนะฮะล้างมือแอลกอฮอล์อะไรทุกๆอย่างด้วยนะครับก็วันนี้ แล้วก็สินค้าอินดีมนะฮะใช้เถอะครับนะฮะไม่ได้ใช้เพราะรายได้นะครับแต่ใช้เพราะว่ามันช่วยชีวิตพี่ได้จริงๆนะครับก็ผมแล้วก็ครอบครัวยังไม่มีใครติดเลยนะฮะอยู่ในพื้นที่สุดยอดแห่งความแดงอยู่แล้วนะครับก็อยากจะให้ดูแลสุขภาพนะครับวันนี้ลุยกันให้เต็มที่นะฮะ LPF กลับมาแล้วก็ขอให้ลุยกันเต็มที่นะครับสวัสดีครับนะฮะสวัสดีครับ